เนี่ยนะอยู่อยู่หลังขอบไกลนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ผมลุงคุบเลยวะนี่
หยุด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 เฮ้ยหยุด หยุดหยุดไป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  ไปไปไป ไปไป อย่า
เราจะขอข้อใจจะขาด
นิ่งนิ่ง ของกลางเหรอ นี่เนี่ยของกลาง ไปนั่งนิ่งนิ่งนิ่ง
เออสินั่งดูหักว่าเห็นไงขนาดนี้
นั่งนั่งนี่นั่ง
นี่กันมาตามีของกลางยังนะ
นี่แหละครับนี่เท่านั้นละ
นี่ตัวนี้ป่ะครับนั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆ
ไม่รอเรือบ่
รอหูจังเลย ขาดแต่สวนตัวนี้
สวนใส่นี่โอ้งานเลย
ควายมาได้ประเด็น ป้ามานั่งมันมันที่คำแล้วนั่นเขาว่าเล่นนั่นไปยังไงนี่
เขาบอกว่าเจ้าเล่นอยู่นี่
โอ้ย
เขามานั่งล้อมล้อมวงจะได้จบเร็วๆ ไหนเจ้ามือเจ้ามือคนไหนเจ้ามือ
บอครับบอบอบอ
ไปให้โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใครไปให้บอยู่โทรศัพท์ใคร ของคนมาเล่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สอง มีพันหนึ่งนะครับมีทำอย่างนี้พันหนึ่ง นับดังๆนับดังๆให้เขาดูด้วย ได้เท่าไหร่แล้ว
สี่ยี่สิบ
เดี๋ยวเขียนต่อใช่ไหมคะ
เขียนเลย เบียร์ ลีโว ยี่สิบกระป๋อง
สอง สาม
เล่นให้มักไป เอ้ยจอย ถูกจับอยู่บันไม้เด้อมาประกันเด้อ ไปอัน เตือแล้วเออ
เท้าอยู่ไหน
ว่าจะเล่นมื้อนี้แล้วว่าท่าน
ถามแล้วมึงก็ดูพ่อใหญ่นั่นได้เรียนเล่าบ่
แต่ว่ามื้อลูกมื้อต่อไป ก็ดีดี เออ เล่น เสียไป ไม่อย่างพ่อใหญ่อย่างพ่อใหญ่นี้ถ้าเกียวจะปฏิเสธก็ปฏิเสธมา เออ
ปฏิเสธจังได๋ผู้ว่าน้ำกันคือว่าโอเคน้ำกัน
ฝ่าฝืน พระราชกำหนด บริหารราชการฉุกเฉิน นะ ก็คือเขาไม่ให้ชุมนุมกัน นะครับ